เสื้อกันหนาว อาหารกระป๋อง แล้วก็อะไรกัน นี่มัน เข็มฉีดยา Bio Regeneration เจ้าของสิ่งนี้ได้ช่วยฉันไว้หลังจากการแข่งขันรอบคัดเลือกแบบแบ่งเขต ก่อนที่ฉันจะถูกส่งมาที่โรงพยาบาล มันเป็นยาที่ทางรัฐบาลผลิตขึ้น จริงๆแล้วฉันควรเก็บมันไว้ในนาทีสุดท้ายในตอนที่คับขันมากที่สุด แต่ว่า สภาพของฉันตอนนี้ ฉันไม่คิดว่าฉันจะรอได้หรอกนะ เฮ้ย หอ มันรักษาบาดแผลได้ทันทีเลยอย่างนั้นเหรอ และอุณหภูมิร่างกายของฉันก็กลับมาเป็นปกติแล้วด้วย เอาละบาดแผลของฉันรักษาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ร่างกายของฉันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลย น่าเสียดายที่มันไม่มีอาวุธอะไรอยู่เลย แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก รอบนี้ไม่ได้เน้นการต่อสู้จนเหลือคนสุดท้าย เพราะงั้นแค่นี้ก็ดีมากแล้ว ตอนนี้ทุกๆอย่างกำลังไปได้สวยเลย เฮ้ย ไอ้เวรเอ้ย เฮ้ย บ้าจริง บ้าเอ้ย นี่มันบ้าอะไรกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันก็ชัดเจนว่ามีใครบางคน หุบปากเดี๋ยวนี้ ไอ้พวกบ้าโง่เง่าเฮ้ย โซเฟีย เป็นความผิดของเธออีกแล้วนะ เธอรู้ตัวไหม นี่นะ ใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดพวกเรารีบออกมาแต่เช้าตรู่แล้วก็ คงไม่มีใครที่แย่งของจากพวกเราไปได้หรอก ใช่ไหมล่ะ ใจเย็นๆก่อนลูคัส พวกเราไม่มีทางเลือกนี่นา สภาพอากาศเมื่อคืนน่ะมันบ้ามากเลยนะ เฮ้ย ไอ้เจ้าพวกบ้า แล้วยังไงกันล่ะ เอาหน้าเอาหน้าใจเย็นๆก่อน พวกเราไปกันเถอะ ไอ้พวกงี่เง่าเอ้ย แกเนี่ยมันโง่เหมือนเคยเลยนะ เฮ้ย ได้ค่ะ ครั้งต่อไปฉันจะทำให้ดีกว่าเดิม ครั้งต่อไปฉันจะทำให้ดีขึ้น ฉันสัญญา ซุปข้าวโพด3กระป๋อง แล้วก็ผลไม้อบแห้ง1ถุง เนื้ออบแห้ง4แพ็ค แล้วก็แท่งธัญพืช2อัน แล้วก็เจ้าของสิ่งนี้ที่เราไม่ทันคาดคิด อุปกรณ์สำหรับทำงานเกี่ยวกับไม้ เฮ้ย ฮะ เสียงอะไรนะ พายุหิมะนี่ยิ่งแย่ขึ้นทุกทีทุกที ฉันแทบมองอะไรไม่เห็นเลย นั่นอะไรนะ ฮะเสียงนี่มันเสียงหมีนี่นะ ไม่สิ มันคือหมีไซบีเรียนสีน้ำตาล ใจเย็นๆไว้ก่อน ต้องเตรียมตัวไว้ ฉันต้องเตรียมตัวไว้ให้พร้อม หรือว่าฉันจะทำมากเกินไปนะ เสียงนั้นที่เราได้ยินเมื่อวาน ฮะกลิ่นอะไรนะ นี่มันกลิ่นแอมโมเนียนี่นา มันอยู่ตรงนั้นอย่างนั้นเหรอ เอ้ย อะฮะ ฮะ ความสูงของกรงเล็บของมัน แล้วก็ขนาดของมัน นี่มัน เดี๋ยวก่อนนะ มันสูงประมาณ 3.5 เมตรเลยอย่างนั้นเหรอ หมีที่มีขนาดแบบนี้นี่มันอะไรกัน โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ